บ่ายโมง23 นาที
คันหลังนะไม่ใช่คันแรกนะ
ครับ
นี่คันนี้คันนี้
โอเค
คันแรกไม่ใช่อะไรถ้าขายได้เลย
มาไวไหม
ไม่ไหวไม่ไหวมาธรรมดาเหมือนมันไม่ได้เอาอะไรมัดไว้
อ๋อ
เนี่ยเตรียมถ่ายได้เลยนักข่าวเตรียมถ่ายได้เลยเนี่ยมันเข้าโค้งมันก็เข้าธรรมดา
โอเค เออ
มันก็ไม่มีอะไรที่
ฟืบ
ไม่ดูมอไซค์คนดวงดี
อยู่ดีๆแล้วมันก็ล้มไป
อุ้ยมอไซค์เฉียดเยี
เสียตายเลย
ยบ
ดวงก็ดี
มันก็ไม่ได้ ว่า
ตอนนี้ทางแขวงทางหลวงปราจีนบุรีนะครับก็ตอนนี้เริ่มสนับสนุนรถ
ครับ
JCB นะครับ แล้วก็รถดัมนะครับ เพื่อ เข้ารีบเข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่โดยด่วนที่สุดนะครับ
ครับรับไปไว้ไหนครับเนี่ย
อันนี้เราก็จะกองเก็บไว้ในพื้นที่ของแขวงทางหลวงปราจีนบุรีนะครับ
อืม
เพื่อที่เตรียมไว้ให้กับผู้ประกอบการได้มาติดต่อรับไปครับ
ติดต่อรับไป โอเค
อย่างในหนังเลยวิ่งมา